สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมโอโน่เกรียงไกรคำมั่นครับวันนี้ผมอยู่ที่อำเภอท่าชนะจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับผมอยู่กับพี่
สเตนครับ อยู่ท่าชนะครับ
ครับผม
สุราษฎร์ธานี
ครับ ตอนนี้เราอยู่ในสวนทุเรียน โทรศัพท์เข้าพอดีรับสายก่อนพี่ สั่งปุ๋ยแบล็คแคทหรือเปล่ารับเลย ลูกค้าไหม
ไม่
ไม่ใช่ลูกค้าโอเค วางไปก่อนถ้าลูกค้าเรารับนะเราขายของก่อน
ครับ
เราทำงานก่อนเราขายของก่อนเราค่อยไปต่อนะครับ
ครับ
วันนี้เราอยู่ที่สวนใครเอ่ย
ของน้องอมรินทร์ครับ
น้องชายพี่สเตนเหรอ
ครับผม
เดี๋ยวไปคุยกันดีกว่านะครับมาโอเคไม่ใกล้วันนี้มีคุณแม่มาด้วย แนะนำตัวนิดนึงเดี๋ยวก่อนไปเจอสวัสดีครับ ครับผมคุณแม่อะไรเอ่ย คุณแม่ชื่ออะไร
ชื่อเล่นใช่ไหม
ชื่อเล่นครับผมชื่อเล่นก็ได้
ประมุน
ป้ามุน เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมเรียบเรียงภาษานิดนึงผมมาจากอุบลครับท่านผู้ชมครับอุบลราชธานีวันนี้มาที่ท่าชนะป้าอะไรนะแม่ชื่อ
ละมุนละมุน
ละมุนโอเค แล้วก็ข้างหลังครับผมชื่ออะไรเอ่ย ลูกตาอันนี้เป็นแม่บ้านของพี่สเตนเนาะ
ครับผม
อันนี้วันนี้เรามาที่เจ้าของสวนคนนี้เลยนะครับ
สวัสดีครับ
ครับผมแนะนำตัวนิดนึง
ผมชื่ออมรินทร์ครับน้องสเตอร์
ครับ สเตอร์
สเตอร์ น้องจากสเตน
<laughs> อันนี้ แม่ละมุนเป็นคนตั้งให้
อ่า
สเตนและสเตอร์เห็นบอกว่า แต่โอเคชื่อมีที่มาเพราะเราเคยคุยกันแล้ว
ครับ
นะครับวันนี้เดี๋ยวเรามาเดินดูสวนกันก่อน <laughs> นะครับสวนนี้อยู่ที่บ้าน
ท่าไทยครับ
ท่าไทย
ครับ
ครับผมบ้านท่าไทยอำเภอท่าชนะจังหวัดสุราษฎร์ธานี
อำเภอท่าชนะ สุราษฎร์ธานี
นะครับแปลงนี้พื้นที่กี่ไร่ครับพี่สเตอร์
20 ไร่ครับ
20 ไร่
ครับ
ครับผมปลูกทุเรียนพันธุ์อะไรเอ่ย
พันหมอนทองครับ
พันธุ์หมอนทอง
ครับ
อายุกี่ปีแล้วครับ
อายุไม่ได้6 ปีดีครับ
หมายถึงว่าอายุยังไม่ถึง6 ปีที
ครับ
ปลูกพันธุ์อะไรมั่งนี่
พันหมอนทองหมดเลยครับทั้งแปลง
หมอนทองล้วน
ล้วนๆครับ
ล้วนๆเลยนะครับ
ครับ
วันนี้มาดูอันนี้ก็คือประมาณ5 ปีกว่าๆ
ครับเนี่ยหลังจากใช้มาครับ ยอดก็ประมาณนี้
ตอนนี้เรายังไม่ได้ถาม พี่สเตอร์เลยว่าใช้ปุ๋ยแบล็คแคทนะครับตอนนี้พี่สเตอร์นำเสนอโอเคไปเลยพี่
เนี่ย
ใช้ปุ๋ยแบล็คแคทแล้วเป็นไงบ้าง
ก็ดีอะครับ
ครับ
ตอบโจทย์ได้ดีมาก
ดียังไง
มันก็ เห็นผลไว
ครับ
ประหยัดทุน ใช้ดี
ครับ
ครับและหนอนก็ไม่รบดูจากการใช้มา
ครับ แต่ก่อนเป็นยังไงก่อนมาใช้ปุ๋ยแบล็คแคท
ไปดูต้นนี้
ก็นิ่งๆอะครับมันก็ได้อยู่แต่ว่าแต่หลังจากใช้แบ็คเคตมา
ครับ
มันก็ประหยัดต้นทุนได้เยอะ ครับ
20 ไร่เนี่ยเราใช้กี่ถังกี่ลิตรทั้งหมด
2,000 ลิตรครับ
2,000 ลิตร
ครับ
แสดงว่า2ถัง 2 ถังใหญ่ๆเนาะ
สองถังครับ ใช่ครับ
2,000 ลิตรเนี่ยจากปกติแต่ก่อนเนี่ยผสมยากี่ตัว
4-5 ตัวครับ
4-5 ตัว
ครับแล้วก็ต้นทุนก็เยอะ
ครับ
ครับแต่พอมาใช้แบ็คเก็ตก็ต้นทุนก็น้อย ครับแล้วคนฉีดก็คิดว่าน่าจะปลอดภัย
ครับตอนฉีดนี่มีกลิ่นไหม
ไม่มีกลิ่นนะครับ
ไม่มีกลิ่น
ครับ
อันนี้ฉีดไปกี่รอบ
อันนี้ฉีดไปรอบที่5แล้วแต่ว่ายอดมันมาตอนรอบที่3
รอบที่3
ครับผม
สังเกตเห็นความแตกต่างอย่างไรระหว่าง ยอดเดิมผลิตภัณฑ์เดิมกับปุ๋ยแบล็คแคทมันมีความแตกต่างยังไง
การ มันก็ดีนะครับมันก็ดีกว่าเพราะว่าตอนที่ยอดมามันก็มาผ่าฝนด้วย
ครับ ครับ
และ2 วันแล้วที่ได้เจอแดดมันก็ดีขึ้นมาครับ
ครับผม อันนี้ปีที่แล้ว ได้ผลผลิตไปเท่าไหร่แปลงนี้ รอบที่ผ่านมา
18 ตันครับ
18 ตัน 20 ไร่ได้18
ครับ
ตัน
ครับนี่ปีนี้เดี๋ยวลองทำแบ็คเก็ตแล้วก็ลองใช้ลองวัดดูว่า10ปีที่แล้ว18และปีนี้จะได้กี่ตัน
ครับ
ครับ
เห็นว่าใช้เชื้อราแบล็คแคทวันด้วย
ใช้อยู่ครับ
ครับนี่ครับเดี๋ยวให้ดูเรื่องของใบเนาะนะครับเรื่องของใบแต่ก่อนเคยเห็นใบเงาเงาแบบนี้ไหมในสวน
ก็ น้อยครับ
น้อย
น้อย
แต่ตอนนี้ได้ขี่รถเข้ามาเนาะบรรยากาศเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับนี่ก็คือบรรยากาศสวนของพี่สเตอร์ นะครับเนี่ยครับกว้างๆเลยเนาะฝั่งนี้ยาวลงไปถึงฝั่งนี้
ครับ 1 กิโลครับ1 กิโล
ฮะ ความยาว1 กิโล
ครับ 1 กิโลครับ
อ๋อ
ไปถึงท้ายนู่นครับมาถึงนี้
ความกว้างอยู่ที่
ความกว้าง6ระยะ10 เมตรได้6ต้น
ครับผม
ครับ
1 2 3อ๋ออันนี้คือร่องที่เราใช้
ใช่ครับ
ลดร่องฉีดเลย
ครับ
วันนี้พี่สเตนเป็นยังไงบ้าง ในความรู้สึกของพี่สเตน
ดีนะครับ ใบมันสร้างคลื่นเก็บอาหารไว้ได้เยอะ มาดูครับมาดูต้นนี้
มาดูต้นนี้ครับ
มาดูต้นนี้ครับ
เดี๋ยวไม่ให้พี่สเตนนิดนึง โอเคครับผม พี่สเตน ติดไมค์เราไปหน่อย มาดูต้นนี้อธิบายต้นนี้นิดนึงพี่สเตน
ครับ
ครับ
ต้นนี้นะครับ ใบมันจะสร้างเป็นคลื่นเอาไว้เก็บอาหารได้เยอะนะครับ
เข้ากล้องทีไรโทรศัพท์มาทุกทีครับท่านผู้ชม ไม่เป็นไรลูกค้ารับไปขายปุ๋ยเถอะ ลูกค้ารถไถเอาไป
ครับมันจะสร้างคลื่นไว้เก็บอาหารได้เยอะ
ครับ อันนี้คือพี่สเตนจะบอกว่าลักษณะของใบคือมันเป็นคลื่นแสดงว่าความหนาของใบมันดีขึ้น
ใช่
ความหนาของใบเนาะ
ครับ
นะครับรู้สึกเนี่ย รู้สึกว่าลำต้นแข็งแรงต้องถามพี่สเตอร์ว่าสวนเนี้ยมันดูดีขึ้นไหม
ดูดีขึ้นครับเพราะว่าทั้งแปลงมีต้นโทมอยู่3ต้นแล้วก็มาลองแบ็คเก็ตด้วยว่า ทำงานดีไหม
ตอนนี้ต้นโทรมอยู่ไกลไหม
ไม่ไกลครับอยู่ตรงนู้น2ต้นแล้วก็ตรงข้างล่างนั้นต้นนึง
ไปเดี๋ยวเราไปดูต้นโทรมกันจะได้แนะนำวิธีใช้ว่าใช้แบบไหนเราจะได้ผล ได้ผลลัพธ์ที่ดีมันจะช่วยฟื้นฟูได้เร็วนะครับสำหรับต้นโทรมของพี่สเตอร์ วันนี้บุกกันเลยนะท่านผู้ชม
ฮัลโหล
<laughs> เดินกันแบบสุดๆกันเลย
อยู่ป่าเรียนเตอร์ อยู่ป่าเรียน
เดี๋ยวเราจะไปดูต้นโทรมครับแล้วก็จะแนะนำวิธีการใช้ให้กับพี่สเตอร์ นะครับว่าใช้แบบไหน ใช้อย่างไรนะครับเพื่อจะให้ได้ผลผลิตที่ดีเนาะปีนี้ก็เพิ่งตัดสินใจใช้เป็นปีแรก
ปีแรกครับ
แปลงนี้ปีแรกครับ
แปลงนี้ปีแรกเพิ่งฉีดพ่นไป5รอบเองนะครับเห็นถึงความแตกต่างได้อย่างชัดเจน
ครับ
นะครับถามพี่สเตนเนี่ยประทับใจไหมเวลาจะมาเจอปุ๋ยแบล็คแคทเนี่ย
ใช้ได้ครับสุดยอดครับ
ครับ
ผมว่าถ้าผมว่าผ่านก็คือผ่านนะครับ มันสวยจริงแบบไม่ต้อง อะไรเพิ่มเติมครับ
ต้นนี้เมื่อก่อนโทรมนะ
ตัวเดียวจบ
ต้นไหน
ต้นนี้ครับเมื่อก่อนโทรมนะ ปีที่แล้ว
ต้นนี้พี่สเตอร์บอกว่าแต่ก่อนโทรม
ครับ ต้นนี้เมื่อก่อนโทรมมาก
ครับ
ต้นนี้เมื่อปีที่แล้วก็เป็นทุเรียนป่วยครับ
เป็นทุเรียนป่วยนะครับต้นนี้เมื่อก่อน พอมาปีนี้เห็นไหมใช้แบ็คแคทเห็นไหมเห็นยอดไหม เนี่ยปีนี้ดูได้เลย เนี่ยแล้วก็ไม่ได้ฝังเข็มไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีด้วย ฉีดแต่แบ็คแคทล้วนๆ เนี่ยต้นนี้
ครับ
คือมันตอบโจทย์ได้ดีมากไง
ตอนนี้มันเริ่มฟื้นนะครับตอนนี้
มันเริ่มฟื้น
ครับ ดูลักษณะต้นรู้ครับว่าทุเรียนป่วยต้นมันจะเป็นลักษณะผิดปกติครับ
ครับ อันนี้ก็ฟื้นอันนี้ต้นนี้ก็ฟื้นนะครับ
ครับ ครับ
อันนี้คือบรรยากาศในสวน
นี่ก็ป่วยปีที่แล้ว
ต้นนี้ก็ป่วย
ป่วย
นั่นแหละ
ตอนนี้พี่สเตอร์ฉีดพ่นแบบไหนครับ
ฉีดพ่นเหมือนยังไงฉีดพ่น
ลักษณะการฉีดพ่น
ทางใบ
ใช่ฉีดใบ
ครับฉีดใบฉีดทรงพุ่ม
ต้น ข้างนอกอย่างเดียวเหรอ
ครับผม
ผมแนะนำอย่างนี้ครับพี่สเตอร์ ถ้าพี่สเตอร์อยากเห็นผลเร็วๆนะ
ครับ
ใบต้น และลงดิน
ดิน อ๋อ
ครับใบต้นและลงดิน
ครับ
ครับ แล้วพี่จะสเตอร์มันจะไปเร็วมากมันจะไปเร็วมากอันนี้ใบชุดที่สอง
ชุดที่3กำลังมา
ชุดที่สามจะแสดงว่าจะทำดอกแล้วนี่
ใช่ครับชุดนี้ออกเต็มก็
อ๋อชุดนี้ออกเต็มแล้วก็โชยสารแล้ว
ครับ
อันนี้ต้นโทรม
ต้นโทรม
ถ่ายเก็บไว้ครับเดี๋ยวปีหน้ามาถ่ายใหม่
โอฟิล ถ่ายเก็บไว้เลย
ไปเห็นต้นไม้นั่น
ถ่ายอ้างอิงไว้
ถ่ายอ้างอีก ทุเรียนป่วย
นี่คือต้นที่พี่สเตอร์บอกว่ามันป่วย และอาการหนักที่สุดในแปลงนะครับ หนักที่สุดในแปลง ตอนนี้ก็คือต้นนี้แนะนำว่าปุ๋ยทางดินไม่ใส่เลยพี่ ปุ๋ยทางดินไม่ใส่เลย เอาแบ็คแคทฉีดให้ชุ่มเลย ฉีดให้ชุ่มเลยครับ
ดินด้วยใช่ไหม
อัดลงดินให้ชุ่มๆเลย อัดลงดินให้ชุ่มๆเลยแล้ว
แบล็คแคทวัน
แบ็คแคทวันนั่นแหละผสมกันเลยกับแบ็คแคท ครับ เดี๋ยวดูดินตรงนี้ ดินมันเป็นกรด
นี่เดี๋ยวผมว่า
ใช่ดินเป็นกรดพี่เนี่ย
ใช่
หญ้านี้ขึ้นเยอะเนี่ย
ครับ
หญ้าไหน
หญ้านี่นี่นี่
หญ้าใบหน้า
นี่หญ้ามันจะเป็นป้องเป็นป้องอ่ะ
หญ้านี้อ่ะ
นี่หญ้านี่
ใช่ใช่ใช่ อันเนี้ยดินมันเป็นกรด มันบ่งบอกถึงสภาพตรงเนี้ย ดินเป็นกรด สิ่งที่จะช่วยได้ก็คือ ตอนนี้คือต้นเนี้ยมันกินอาหารไม่ได้เลย กินอาหารไม่ได้เลย สิ่งที่เราจะทำได้คือ ให้อาหารทางด่วนก็คือปุ๋ยน้ำอย่างเดียว ปุ๋ยทางดินอย่าเพิ่งใส่เลยพี่ ฉีดให้ชุ่มเลย เอาแบ็คแคทเนี่ยฉีดให้ชุ่มเลย เวลาที่พี่ฉีดนะ ฉีดให้ชุ่มเลย รอบๆโคน เดี๋ยวพี่ สังเกตความเปลี่ยนแปลง ต้นพี่ถ้ายังไม่เจอแบ็คแคทนะ ถ้ายังไม่เจอแบ็คแคทนะ ต้นพี่มันจะไปเรื่อยๆนะเนี่ย มันจะเข้าสู่บรรยากาศนี้แบบนั้นเนี่ย
ใช่ใช่ มันจะเริ่มโทรมไหม
ใช่ แสดงว่าแต่ก่อนก็คือสภาพนั้นเลย
ใบอยู่สภาพนั้นนะ
ใบสภาพนั้นเลย ใบด้านๆแบบนั้นเลย
ใช่
เนี่ยพอมาเจอกันเนี่ยแหละครับถึงความแตกต่างและความมั่นใจ
ข้างหลังนี่เป็นทุเรียนโต
ไอ้ปลูกตัวนั้นมาก่อนใช่ไหมพี่
ชุดใหม่นี้แววใบแววสู้แสงแล้ว
ใช่ มันบ่งบอกถึงความสมบูรณ์ไงพี่
มันเริ่ม ใช่มันเริ่มเป็นคลื่นเนี้ยทำให้มีความสมบูรณ์เยอะแล้ว
ใช่ คือ เหมือนอย่าง
ส่งผลลิตพอไหมช่วงนี้
อ๋อ
ไม่พอก็เพิ่มครับ
พอ
อ๋อเนี่ยต้นนี้ก็ป่วย
ป่วยเหมือนกันเลย
เดี๋ยวฟื้นพี่ตามคำแนะนำเลย ลงดินชุ่มๆหรือไม่ก็ ถ้าพี่อยาก จัดแบบเต็มที่ก็คือ ตัวชนิดผงอ่ะพี่4 ช้อน ตัวชนิดผง4 ช้อนนะ
ครับ
น้ำ20 ลิตร น้ำ20 ลิตรอ่ะคนให้ละลายละลายเลยแล้วก็ละเอามาลดใช่ใช่ครับ
เฉพาะตัวผงใช่ไหม
เฉพาะตัวผงครับพี่ แต่ว่าเวลาเราฉีดเราก็ฉีดเหมือนเดิม
ครับ
ไอ้ตัวนั้นนะทำสัก3 วันครั้งก็ได้สัก2 รอบ ครับผม สัก2 รอบเดี๋ยวพี่เห็นความแตกต่างเลย
ผมไปกินห้อง
ดินมันจะกลับคืนมา
ครับ
ตอนนี้คือเห็นไหมมันยอดมันไม่มาเพราะว่ามันกินอาหารไม่ได้
เฉพาะภาคนี้ภาคนี้ยังได้
ครับ เดี๋ยวฟื้นขึ้นมา
รอบที่5ที่ผมฉีดยาฉีดแบ็คเคสไปอ่ะฝนก็ลงโปรยๆ
ครับ
ครับฉีดยาแล้วก็บวกยารา ไปด้วย
จะถามอีกเรื่องหนึ่งครับพี่สเตอร์
ครับ
พี่สเตอร์สังเกตใบไหม
ครับ
สังเกตใบทุเรียนพี่ไหม
ว่า
หลังจากที่ฉีดแบ็คแคทแล้วมันมีความแตกต่างไหมพี่สังเกตไหม
สังเกตอยู่ครับมันก็แตกต่างเยอะตอนที่ว่าฟ้าปิดเป็นอาทิตย์ก็คือมองไม่ออกหรอกว่ามันอยู่ยังไงเพราะอากาศมันปิด แต่พอแดดมา2 วันมันก็เปลี่ยนไปเยอะเลยนะครับ
ร้อนจังเลย
อาหารเหมือนกับมันทำงานได้ดีอ่ะ เพราะว่า7 วัน 7 วันฉีดไปครั้งนึง7 วันครั้งนึง7 วันครั้งนึงฉีดยา
ครับ
ฉีดปุ๋ยไป
ดูมันเงาเลยนะ
ครับ
นี่ใบเงาพรับเลย
ครับ สู้แสงเลย
เวลาที่เจอแสงแดดมันสะท้อนปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลย เราดูเรามีความสุขนะเราเจอใบแบบนี้
คือถ้าตอนเช้าตื่นมาถ้าไม่ได้เข้าสวนเข้าไร่ ไปทำงานที่อื่นก็เป็นกังวล ต้องมาในสวนก่อน
ครับ
มาดูตอนเช้าตอนเย็นทุกวัน
ครับ เดี๋ยวเรามาติดตามสวนพี่สเตอร์กันครับที่
ท่าชนะ
ท่าชนะครับว่าปีนี้ใช้แบ็คแคทผลผลิตเพิ่มขึ้นมากกว่าปีที่ผ่านมาเท่าไหร่ปีนี้ได้ไปเท่าไหร่นะพี่
18 ตันครับ
18 ตันครับเดี๋ยวเรามาติดตามสวนพี่สเตอร์ครับว่าผลผลิตจะเพิ่มขึ้นที่เท่าไหร่หลังจากใช้ปุ๋ยแบ็คแคท1รอบฤดูกาลครับวันนี้ขอบคุณพี่สเตอร์ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ ครับผม แม่จะไปต่อกับเราใช่ไหม ยังไม่หวัดดี <laughs> นะครับ วันนี้ผมกับพี่สเตนครับจะไปอีก2สวนถูกไหม
ครับผม
อีก2สวนครับนะครับเพราะว่าพี่สเตอร์เนี่ยบอกว่ามาดูสวนผมก่อนเดี๋ยวค่อยไปที่อื่นผมมีธุระอยู่แต่ว่าอยากให้มาดูสวนอยากให้โอโน่เข้ามาดูสวนเพราะว่าประทับใจมากกับการใช้ปุ๋ยแบ็คแคทนะครับเพราะว่าใบเนี่ยโอ้เจอแดดเนี่ยท่านผู้ชมบอกว่าใบเนี่ยถ้าภาษาอีสานว่าไม่มันเหลื่อมพลับพลับ
แปลว่าอะไร
ภาคใต้อะ ใบมันวาวไง
อ๋อ
มันเจอแสงแดดแล้วมันสะท้อนมันเงาวับวับเงาวับอ่ะ
มันต่อแสง
ถ้าที่ใต้เขาพูดเขาว่าอะไรไง
สู้แสง
มันสู้แสง เดี๋ยววันนี้ปีนี้สู้ผลผลิตที่ดีไปด้วยกันกับปุ๋ยแบล็คแคทครับป่ะเดี๋ยวเราไปแปลงอื่นครับพี่สเตน
เราจะเดิน
โอเค
ด้วยกัน
ครับผมนี่ครับโอเคเดี๋ยวถ่ายรูปร่วมกันก่อน